ในแต่ละช่วงกันนะครับ เริ่มจากกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
พัฒนาการของไทยสมัยรัตนโกสินทร์แบ่งออกเป็นสามช่วง คือสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สมัยปฏิรูปประเทศ และสมัยประชาธิปไตย ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ช่วงเวลาระหว่างสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สาม มีนโยบายที่สำคัญ คือการป้องกันและฟื้นฟูบ้านเมือง การจัดระเบียบการปกครองแผ่นดินยังคงรูปแบบของอยุธยาและธนบุรี คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของอาณาจักร แบ่งการเมืองการปกครองแบ่งเป็นสามส่วน คือการปกครองส่วนกลาง การปกครองส่วนหัวเมือง และการปกครองประเทศราช โดยมีสมุหนายกปกครองหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุหกลาโหม ปกครองหัวเมืองฝ่ายใต้ และกรมท่า ปกครองหัวเมืองชายทะเล บริเวณอ่าวไทย หลังสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่หนึ่ง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการชำระกฎหมาย ครั้งสมัยอยุธยา มารวบรวมไว้ใหม่ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง พัฒนาการด้านต่อมา คือด้านสังคม สังคมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น แบ่งเป็นสองชนชั้น คือประกอบด้วยชนชั้นปกครอง ได้แก่ พระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ และขุนนางที่รับราชการตามหน่วยงานต่างๆ ชนชั้นผู้ถูกปกครอง ได้แก่ ราษฎรทั่วไป มีสองประเภท คือไพร่และทาส ส่วนคณะสงฆ์นั้น สังคมไทยจะเป็นที่เคารพนับถือกันโดยทั่วไปในทุกชนชั้น จึงไม่จัดเข้าในชนชั้นใด สำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในราชอาณาจักร จะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางการกำหนดไว้โดยเฉพาะ ส่วนพัฒนาการด้านศิลปวัฒนธรรมนั้น พระมหากษัตริย์ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้มากมาย เช่น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระราชนิพนธ์เรื่อง นิราศรบพม่าที่ท่าดินแดง บทละครเรื่องรามเกียรติ์ ตอนท้าวมาลีวราชว่าความ และโปรดให้มีการแปลวรรณคดีต่างประเทศเป็นภาษาไทย เช่น ไซฮั่น และสามก๊ก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่อง อิเหนา บทละครเรื่องรามเกียรติ์และบ่อเกิดรามเกียรติ์ สังทอง ไกรทอง และขุนช้างขุนแผนเป็นต้น ด้านสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม โดยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้สร้างและบูรณะวัดเป็นจำนวนมาก และด้วยเหตุที่พระองค์มีพระราชนิยมแบบจีน ศิลปะสมัยนี้จึงมีการผสมผสานระหว่างศิลปะไทยกับจีน เช่นพระอุโบสถวัดราชโอรส ซึ่งมีหลังคาเป็นแบบจีนสองชั้น แต่มุงกระเบื้องสีแบบไทย ไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ส่วนที่เคยเป็นหางหงส์ประดับด้วยแจกันจีนแทน นอกจากนี้ได้โปรดเกล้าให้จารึกความรู้ต่างๆของไทยลงบนแผ่นศิลา ประดับไว้ที่ศาลาที่รายรอบพระอุโบสถ หรือรอบปูชนียสถานสำคัญในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพด้วย สำหรับพัฒนาการด้านสุดท้ายก็คือด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นแบบพึ่งพาตนเอง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและผลิตสิ่งของเครื่องอุปโภคเพื่อเลี้ยงตนเองเป็นหลัก มีการค้าขายภายในอาณาจักรและการค้ากับต่างประเทศ โดยการค้าภายในส่วนใหญ่เป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากัน และใช้เส้นทางน้ำค้าขาย ส่วนการค้าทางทะเลกับต่างประเทศ เช่น จีน มาลายู และชาติตะวันตก เป็นระบบผูกขาดสินค้าโดยพระคลังสินค้า และมีการค้าในระบบบรรณาการกับจีน ซึ่งทำรายได้ให้ไทยอย่างมาก รวมทั้งมีการปรับปรุงระบบชลประทาน ขุดคูคลองส่งน้ำ เพื่อทำไร่นา และเพื่อการขนส่ง ทำให้การค้าขยายตัวอย่างรวดเร็วอีกด้วย ในสมัยรัชกาลที่สาม นอกจากจะส่งเสริมการค้ากับจีนแล้ว ไทยยังได้ทำสนธิสัญญาทางการค้ากับชาติตะวันตก ทำให้มีพ่อค้าเข้ามาค้าขายกับไทยมากขึ้น
สนธิสัญญาที่ว่าก็คือ สนธิสัญญาเบอร์นีโดยเฮนรี่เบอร์นีทูตอังกฤษเดินทางเข้ามาเพื่อเจรจาปัญหาทางการเมืองและการค้ากับไทย การเจรจาได้เป็นผลสำเร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันสามร้อยหกสิบแปด ซึ่งถือเป็นสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและการพาณิชย์ฉบับแรกที่ไทยได้ทำกับประเทศตะวันตกในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครับ